ไม่น่าเลย ไม่น่าเรียกมาให้เราแพ้เลย
ได้สามคน
อืม
ได้สองสองอย่าง อุ้ย โคตรแพง ไปนั่นนะ แค่เนี้ย
อะไร
ได้กี่ พันพันสามร้อยใช่ป่ะ
นี่พูดในเข้านี่หมดแล้วเนี่ย ไม่กินเนี่ยปลาช่อนเลิก
มาช้อนอ่ะ สามร้อย เก็บก่อนนะครับ นะครับ
อืมปลาช่อนแปรสาไม่กินเนี่ยแม่ก็เลิกกินปลาช่อนไปเลยโมโหปลาช่อน ขำแทบตาย
จำคือสั่งสั่ง เรื่องจริง
<laughs> ฉันจะโคบซ้อนอ้อนวอนไม่ไม่ไม่กิน ต่อไปนี้ปลาช่อนไม่กินนะคะ อืม ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มากนัตตี้นี่เจ็บมาก กี่โมงแล้ว
สามยังไม่สามโมงเลย
<coughs> ขอบคุณทั้งเจ็ดร้อยกว่าคนที่ยังอยู่นะคะ
โอ้โห
ปลาช่อนผิดอะไรผิดค่ะปลาช่อน ปลาช่อนทำให้แม่แพ้นะคะ <laughs> มองลอดแว่นน่ากลัวมาก นาเต้ ฮัลโหล หนูลืมลูกไปรับลูกอีกแล้วไปรับลูกก่อนนะคะ เออไปจ้ะไปจ้ะ เดี๋ยวมีตัดมาลงแน่โถ่อย่าไปตัดเลย
ที่ว่ามีปลาช่อน
ต้องใส่เสื้อดอกไม้ใหญ่แล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ
ถ้าผมเชื่อ
ไม่เป็นไร วันพระไม่ได้มีหนเดียว
เนี่ยเขาต้องไปตัดเอง
วันพระไม่ได้มีอ้นเดียวออก พรรษาไม่ได้มีหนเดียว แม่ในนกฟีนิกซ์นะจ๊ะ นะจ๊ะ เข้าใจแม่ในนกฟีนิกซ์แต่การที่ แข่งกันเนี่ย แม่แพ้ไม่ได้ไง <coughs> ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งหกร้อยกว่าคนที่ยังดูอยู่ค่ะ ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอน อย่างงอ <laughs> แม่ยังงอแง นี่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  ดูเสื้อกันดีกว่า มาอีกแล้ว แต่พอได้ปลาช่อน เห็นไหมคะ นี่ สีนี้เลย เป็นไง แวบเลยไหม นี่ โอ้โห พูดออกไปได้ปลาช่อน ใช่ สวยนะคะ อืม แต่มันจะเหมือนจริง มันมันจะตรงปกไหมแค่นั้นแหละ เนี่ย จะใส่อย่างนี้เลย ใส่แว่นด้วย ซื้อแว่นมาใส่ด้วย อืม เนี่ย แพงมากค่ะ ร้านนี้แบบทำไมเขาขายของแรงมาก จริง ถ้าซื้อมาแล้วไม่ตรงนะสลบเลย ใช่ สวยนะ เดี๋ยวเขามีกี่สีด้วยนะ อืม แล้วก็สีนี้ เห็นปะ นี่ แต่แพง ถ้าไม่ตรงปกนี่สลบเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อืม เนาะ กางเกงยีนมีแล้ว สีเมื่อกี้เลิศกว่า กางเกงยีนขาดมีนะคะ ถ้าซื้อแล้วไม่ตรงปกเนี่ยสิ เป็นเรื่องเลย เนี่ย อย่างสวย เห็นไหมคะ เท่มากเลยเนี่ย แม่ชอบแบบเนี้ย น่าจะเป็นร้านเมื่อวาน ใช่ แล้วราคามันแรงมากค่ะ เราไม่กล้าเสี่ยงไง เดี๋ยวเราไปหาดูแถว หาดูหน้าร้านดีกว่า อืม อ่า ขอบคุณคุณเก๋ค่ะ นี่นี่นี่เราไปที่หลังเราไม่ พี เค แล้วไม่เอาแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ แต่งตัวอย่างเงี้ย โอ้โห ชอบมาก เนี่ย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 นะ แต่งเท้าอย่างเงี้ยแว่นดำ ว้าว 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 ชอบ <coughs> ขอบคุณคุณเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่สุราง คุณพี่สุรางนี่ไม่ได้ดูลิเกมาหลายมานานแล้วนะ ไม่ได้ดูลิเกคณะหนูมานานแล้วนะพี่ เดี๋ยวนี้ไปดูคณะใครคะ <coughs> ไปเที่ยวดูลิเกที่ไหนบ้าง นานมาก ใช่ค่ะ นานมากแล้วพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชุดซูชิค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เสื้อนะ แม่ซื้อมาแบบเยอะมาก แล้วก็ อ๋อเลี้ยงหลาน จ้าไปขายของเถอะจ้า <coughs> เดี๋ยวสักสามโมงสิบห้าแม่ก็จะลงแล้ว เพราะว่าทุกคน มันเป็นเวลาลุ้นของทุกคนนะคะ ฉันจะคบซ้อนขอบคุณทีมข้อจอข้อใจค่ะ ขอบคุณคุณเก๋ ขอบคุณพี่หนึ่ง ขอบคุณกิฟซี่ ขอบคุณนัตตี้ แล้วก็พี่ทองนะคะ
มีมี่หายไปไหน มีมี่
แต่หนูนิวเนิร์ดหายไปไหนไม่รู้
เออนู่นอยู่ไหน
หายไปนานแล้ว ขอบคุณ FC นุ่นนะคะ ให้ไอศครีม <coughs> จำได้ดิพี่ จำได้ทุกคนละค่ะ หนูจำชื่อพี่ได้ อ๋อ ตามดูในต่อต่อ ใช่ค่ะ เดี๋ยวสามโมงสิบห้า แม่ลงไลฟ์นะคะ อีกสิบนาที เพราะว่าทุกคนจะต้องลุ้น ลุ้น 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 ใช่ ขอให้คุณเก๋ถูกหวยนะคะ ขอให้ถูกไปเลย ถูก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  คุณเก๋พี่หนึ่ง พี่หนึ่งเนี่ยงวดนั้นนะเขาเล่าให้ฟังว่าเฉียดอ่ะ ขอให้ทุกคนในนี้ มีโชคมีลาภทุกคนนะคะ จ้ายี่สิบไปอยู่แล้วค่ะ อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ อ้วนนะ สวยแต่อ้วนขึ้นนะคะ <coughs> จ้า ขอให้ถูกนะจ้า ระบบติ้งก็ได้ เราไม่เอาปลาช่อนก็ได้ ระบบติ้งก็ได้นะคะ <coughs> ฉันจะคบซ้อนโอ้ย เพิ่งมา หนูจะไปแล้ว <laughs> พี่เพิ่งมา เดี๋ยววันนี้ถ้าใครรวยแล้วลงในต่อต่อให้เห็นด้วยนะ วันนี้รวยจ้า อย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วแล้วแล้วเคาะจอเคาะใจกุหลาบก็ยังดีแล้วแล้วอีกสิบห้านาทีจะลงแล้ว <coughs> ให้ทุกคนไปลุ้นหน้าทีวีกันนะคะ จ้าจ้าจ้าได้จ้ะ วันไหนเล่นจะบอกแต่เช้าเลยค่ะ ฉันจะขบซ้อนอ้อนวอน ขอให้ถูกกันนะคะวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนตัวที่เราซื้อไว้นะคะ <coughs> ทำงานด้วยแอบดูไปด้วยทำงานอะไรจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากนสนันนะคะ มีนะคะฉะเชิงเทราอ่ะแต่มันปีหน้านู่นอ่ะ เฮ้ยง่วงเลยเจอปลาช่อนเข้าไป
ต้อง
ขำมากโอ้โหขำ ขำขำมากค่ะ <laughs> จะลงแล้วนะจ๊ะ สามโมงสิบห้า สามโมงสิบห้าต้องลาก่อนแล้วนะจอมฟัน ใช่ คุยก็สนุกดี ชอบนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะไม่ใช่บอกว่าโอ้โหแม่มาไลฟ์ทุกวันเลยไม่หยุดมั้งเลยไม่ได้นะคะ เพราะแม่ก็ไม่มีเพื่อนคุย ไม่ไม่ไม่บางคนเขาใจจดใจจ่อไงเขาก็อยากจะลุ้นแบบว่าโน่นนี่นั่นน่ะนะ รักครอบครัวรุ่งฟ้าบารมีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ค่ะร้านปิดเพราะว่าไปสมืดเลยเมื่อวานไปไปแว้นตอนมืดนะคะ <coughs> เมื่อวานไปไปแว้นตอนมืดนะคะ <coughs> คู่นะคะ โอ้เขาวางไปแล้ว แล้วมีเรื่องให้ขำทุกวันน่ะ วันนี้ขำปลาช่อนหนูขำหนักมากอะฮามากเลยโอ้โหพูดออกมาได้ปลาช่อน ฮาจริงอะ ถ้าใครไม่ฮานี่แสดงว่าคนนั้นแบบ โอ้โหหรือเราเส้นตื้นกันไม่รู้ ที่สุพรรณเป็นกลุ่มปิดเหรอคะ ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าเขาหาเวทีแม่ไปตั้งอะนะแบบตั้งเป็นเวทีงานกลางแจ้งไงค่ะหรือเขาขายเก้าอี้หรือขายบัตรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองลองเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามให้นะคะ <coughs> ติ๊งแล้วนะจ๊ะใครเนี่ย ยี่สิบห้าพฤศจิกขอบคุณค่ะ กลุ่มปิดอ๋อค่ะค่ะค่ะ ขำอ่ะถ้าใครไม่ขำอืมเราไม่รู้ว่าใครจะขำหรือเปล่าแต่เราขำอ่ะเขาจะมองว่าเราเส้นตื้นเหมือนก็ไม่รู้ ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์เมื่อกี้ถ้าไม่ขำนะก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะโอ้โห ขำมาก ขายบัตรค่ะหนูซื้อทุกกลุ่มเลย เออขำปะล่ะ ถ้าใครไม่ขำแสดงว่า ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ <laughs> พูดออกมาได้ปลาช่อนนะเขาพูดนะเขาพูดจริงนะเขาไม่ได้เล่นมุกนะเขาพูดจริงเลยแหละคือเขาตกใจไงเขาไม่เคยได้ไงเขาพูดออกไปจริงๆนะนะ
จริงเลย
เออเขาพูดจริง
แล้วมันออกมามันไม่ได้ออกมาจากป้องแบบปลาวาฬอะไรเงี้ย
ทำไม
มันออกมาตัวเดียวแล้วก็
ขอบคุณคุณหมวยชวนชื่นค่ะ
ออกมาตัวเดียวมันก็ขึ้นไปบนพันตึกอย่างเงี้ยเราก็
โอ้โห
เราก็ไม่เคยได้เราก็เรียกว่าปลาช่อน
มาไม่ทันไม่ต้องกลัวมีคน มีคนตัดไปลงแน่ ขอบคุณค่ะ เนี่ยยังขำอยู่เลยต้องมีคนตัดไป นัตตี้เลยหายไปเลยเพราะปลาช่อนตัวเดียวแท้ๆหายเงียบไปเลย เหลือสี่ร้อยกว่าคนอะค่ะสี่ร้อยกว่าคนสุดท้ายแล้วขอรถไฟหนึ่งกระบวนแม่จะไปแล้ว มีคนตัดไปลงแน่คอยดูเถอะ มียัง ยังไม่มีไม่มีค่ะไม่มียังไม่มีใครตัดดีแล้วดีแล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบแบบนี้ ขอบคุณทีมคอจอเข้าใจนะคะขอบคุณทุกคนวันนี้ที่เข้ามาดูแม่นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะวันนี้วันรวยของพวกเรานะคะ นี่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 อันนี้อะไรเอ่ย ฝากด้วยนะคะ ฝาก ติ้งไว้ให้ รางวัลแม่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะให้วันละคนคนวันละนิดละหน่อยเดี๋ยวแม่ได้ไปติดรางวัลเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ ขอบคุณทีมคอจอขอใจนะจ๊ะ อืมขอให้ถูกขอให้ทุกคนรวยๆนะคะวันนี้ขอให้รวยๆเพียงขอให้แฟนคลับรุ่งฟ้ากฤษดาแล้วก็น้องนุ่นรวยทุกคนนะจ๊ะเพียง สาธุเหมือนคนครอบครัวเดียวกันเราก็อยากให้คนที่เรารู้จักถูกนะคะ ขอให้พี่หนึ่งถูกด้วยนะคะ พี่หนึ่งคุณเก๋นัตตี้ แล้วก็ กิฟซี่พี่ทองแล้วก็ทุกคนเนี่ยเลยในเนี้ยนะคะขอให้ถูกนะคะ จริงอยากให้ถูกจริงแม่ไม่ได้ไม่ถูกหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้ซื้อ เปิดใจปุ๊บรับปั๊บ วันนี้ทานไปแล้วค่ะแล้วแล้วขอบคุณเจ้าภาพเมื่อวานที่รุ่งฟ้าไปทำสัญญาด้วยนะคะที่วัดไม้บินเกียวซื้อทุเรียนมาฝากขอบคุณมากนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยอุ้ย กันเยอะๆนะคะวันนี้ จ้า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 ขอให้ถูกนะจ๊ะหนุย สาธุ <laughs> ขอให้ทุกคนถูกนะคะ คุณเอมออน ขอบคุณค่ะ ขอให้ถูกนะคะ ไปรับนักเรียนกันหรือยังคะทุกคน ไปรับนักเรียนนะคะ แล้วก็รีบกลับมาลุ้นโชค ลุ้นปั๊บรับโชคนะคะ วันนี้ เปิดใจปุ๊บรับปั๊บ อย่าบอกนะว่าออก อย่าบอกนะ จะไม่ออก เพราะอะไรเขาล็อกเอาไว้แล้วนะคะ ใช่หายดีแล้วค่ะ แต่ก็ไอไม่เลิกนะคะ ขอบคุณคุณกรณ์ค่ะ เชื่อปะ ถ้าออกนี่แสดงว่า ล็อกแน่ อั้นแน่
สามหนึ่งอะ
อืม
นรก
ใช่ ขอให้ถูกหวยทุกคนนะจ๊ะ ขอให้มีโชครวยๆวันนี้ทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปก่อน ขอบคุณนะคะ อืม ถ้าออกก็เกินไปแล้วนะ
อืม
แสดงว่าแม่นจริง
จะเลขแต่ละบท
ใช่ แสดงว่าแม่นจริง จ้า โอ้เขาเขาไม่อั้น ซื้อได้เหรอ อย่าพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะ ไปพร้อมกัน โอเค ไป เดี๋ยววันนี้แม่เปิดโอกาสทุกคนไปรับลูกก่อน ทำกับข้าวก่อน ขอบคุณคุณเก๋ค่ะ คุณเก๋มาอีกรอบ <laughs> พี่เก๋มาอีกรอบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเก๋นะคะ คุณเก๋ขออะไรยากเลย แม่จะไปแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอให้คุณเก๋ถูกหวยด้วยนะคะ อุ้ยพูดเลย ค่ะ ขอให้มีโชค มีลาภกันทุกคนนะคะ วันนี้รวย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 กันทุกคนนะคะ ถ้าใครรวยแล้ว เออคุณเก๋ถ้ารวยแล้วก็ลงให้เห็นนะคะ จะได้ร่วมดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเดากันว่าเราจะใส่เสื้อสีอะไรนะคะ ขอบคุณนะคะ บายบาย พรุ่งนี้มาเดากันว่าเราใส่เสื้อสีอะไร แม่จะใส่เสื้อสีอะไรนะจ๊ะ จ้ะ ไป ถึงเวลาที่เราต้องไปลุ้นลุ้นปั๊บรับโชคกันละ นะคะ